ค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงแปลงทุเรียนอายุ 6 ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทุเรียน 6 ปีของพี่อ้อยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาที่ต้นนะคะ
ค่ะ
สังเกตเห็นก่อนเลย เราดูบริเวณดินก่อนเลยนะคะ อันนี้พี่อ้อยใช้ค้างคาวทองมาตั้งแต่แรกเหมือนกันไหมคะ หรือว่า
อันนี้เพิ่งมาใช้พร้อมน้องเนี่ยค่ะ ได้3 ปีเหมือนกันค่ะ
อ๋อใช้มาได้ 3 ปีเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปน้องหยกสอบถาม
ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นพี่อ้อยใช้ปุ๋ยแบบไหนแล้วต้นทุเรียนเป็นยังไงมีปัญหาอะไรไหมคะ ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นใช้เป็นปุ๋ยเคมีค่ะ ปัญหาต้นทุเรียนก็คือด้วยความที่การปริมาณใส่ปุ๋ยแต่ละครั้งไม่เท่ากัน ก็อาจจะมีเยอะเกินน้อยเกินนะคะ การเจริญเติบโตก็จะเหมือนไม่ค่อยคงที่ แล้วก็ดินนะคะจะแข็งแล้วรากของทุเรียนนะคะมันจะไม่ได้ขึ้นมาแบบเยอะขนาดนี้เนาะดินมันจะกลายเป็นแบบดินแข็งๆด้านๆนะคะ
ค่ะ
ผลจากการใช้ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าหันมาใช้อินทรีย์เคมี แล้วหลังจากที่เราใช้คือดินก็จะแบบฟูขึ้นค่ะ
อันนี้คือก็มาทดลองพร้อมๆกับต้นเล็กเลยใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่ค่ะทดลองแล้วก็รู้สึกประทับใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ใส่ไปกี่ครั้งคะพี่อ้อยถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นว่ามันแตกต่างไปจากเดิมนะ
จริงๆปุ๋ยค้างคาวทองใส่ครั้งแรกก็เห็นความต่างแล้วค่ะการแตกยอดการเจริญเติบโตคือค่อนข้างจะคือดีค่ะ จากครั้งแรกก็คือเห็นเลยค่ะแต่ว่าอย่างต้นใหญ่อย่างเงี้ยเราต้องใส่ถึงประมาณแบบ3 กิโลค่ะ
แล้วก็พี่อ้อยใส่ต้นละ3 กิโลใช่ไหมคะอันนี้ใส่ความถี่เหมือนต้นเล็กไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเหมือนกันค่ะ
ความถี่เนี่ยค่ะ ไม่เกิน1 เดือนนะคะ
ใช
เราก็จะห่ว่านปุ๋ยเติมอาหารทีนึง
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วอย่างการให้น้ำเหมือนกันไหมคะช่วงนี้ในระยะเดียวกัน
ให้น้ำช่วงนี้ถ้าต้นใหญ่เขายังมีร่มค่อนข้างเยอะก็คือการให้น้ำจะน้อยกว่าต้นน้องค่ะ
ค่ะ
ก็จะให้อยู่ประมาณสัก30-40นาทีค่ะ
อ๋อ
ลดลงมากว่าน้องนิดนึงด้วยความที่ความชื้นเขาจะยังคงเยอะกว่าเพราะใบเขา
จะเยอะกว่า
กว้างกว่าค่ะใช่
ค่ะ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสังเกตได้เลยก็คือ ต้นใบยังสมบูรณ์นะคะ ใบใหญ่ใบหนาใบมันเหมือนกัน แล้ว6 ปีได้ทำสารไหมคะ ในเรื่องของการทำดอก
เอาจริงๆแปลงเนี้ยค่ะทั้งหมดเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
ทั้งหมด โอ้ อันนี้ธรรมชาติล้วนๆนะคะทุกท่าน
ค่ะไม่เคยพ่นสารค่ะธรรมชาติล้วนๆค่ะ
ไม่ทำสาร นี่เลยค่ะ แล้ววิธีการ ทำใบก็คือใส่ตัว633
ใส่ปุ๋ย633ค่ะแล้วก็การพ่นทางใบก็จะใช้เป็นฮอร์โมน KT1 ค่ะ
อ๋อ
ใช่
อันนี้พี่อ้อยใส่ได้กี่รอบคะ633ทำใบได้กี่ชุดคะ
รู้สึกอันนี้ก็จะได้3ชุดเหมือนกันค่ะ
3 ชุดเลยนะคะ
ใส่633ไปรอบนี้รอบ ยังไม่ใส่เพิ่งใส่ไปจะใส่รอบที่3อยู่เนี่ยค่ะ กำลังจะใส่ปุ๋ยรอบที่3หลังจากการเริ่มสะสม
นี่นะคะ แล้วก็ตัว KT2 พี่อ้อยก็จะมาเริ่มใช้
KT2 แปลงนี้พ่น2รอบค่ะ
พ่น2 รอบ
ก็ออกมาอย่างนี้เลย ใช่ไม่ได้เปิดตาดอกนะคะใช้แค่ KT2
อันนี้ไม่มีการเปิดตาดอก ไม่มีการโฉบสาร
ไม่ได้โฉบค่ะ
นะคะ อันนี้ธรรมชาติล้วนๆเรา
ธรรมชาติล้วนๆค่ะ
ใส่ปุ๋ยค้างคาวทองนะคะ ทั้งดิน
ใช่แล้วก็พ่น
เนาะ
KT2
ทางใบแค่นั้นเลย
ทางใบ แล้วก็ยาฆ่าแมลงค่ะ
แล้วก็สำคัญคือการให้น้ำนั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ให้พอเหมาะนะคะเพราะว่าปีนี้เขาว่าจะแล้งอากาศจะแล้งเพราะฉะนั้น
นี่แหละค่ะเป็นความกังวลอยู่เหมือนกันค่ะ
ของชาวสวนหลายๆคนนะคะ
เพราะว่าเสียดายดอกน้องมาก <laughs> ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวดูรอบๆนะคะเพราะว่าเนี่ยถ้าเห็นมองด้วยตาแบบนี้ไปทั่วๆเนี่ยเราจะเห็นว่าออกทุกกิ่งออกทุกกิ่งแทบจะทุกกิ่งเลยก็ได้นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีรุ่นที่กำลังบานแล้วก็กำลังจะโรยละ
ใช
แล้วก็ยังมี่ต้น มะเขือพวงยังมีรุ่นมะเขือพวงด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
สังเกตเห็นว่าจะมีตะไคร่เขียวๆขึ้นบริเวณหน้าดินนะคะตอนนี้อาจจะมีดอกทับอยู่นะคะหน้าดินเนาะ ทุกต้นเป็นเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ยังดูการออกดอกโอ้อันนี้ก็ติด เปอร์เซ็นต์การติดก็คือ 100% ไหมคะแบบนี้
ก็เยอะเกินนะ <laughs> เยอะเกินค่ะ
เยอะเกินไป เจ้าของสวนบอกว่าเดี๋ยวต้องมาแต่งออกนะคะอันนี้อย่างต้น6ปีแบบนี้จะไว้ลูกประมาณกี่ลูกคะพี่อ้อย
ใช่ จริงๆก็ดูจากสภาพต้นก็สัก60-70ไหวอยู่ค่ะ
ประมาณ 60-70 ลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาตามกันต่อว่าในช่วงของการ
ใช่
ติดลูกนะคะไข่ไก่กำปั้นนะคะการขยายลูกเบ่งพูจะเป็นยังไงนะสำหรับแปลงนี้นะคะ
อันนี้ลองเอา K2 เอ้ย KT1 มาลองทาดูแห้งแห้งดีเหมือนกัน
อ๋อพี่อ้อยบอกว่าตรงแผลบริเวณต้นนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้นะคะมันเป็นแผลใช่ไหมคะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
แล้ว
เอา KT1 มาทามันก็
อ๋อนี่คือทดลองใช้ตัว KT1 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลังจากไปดูงานมาได้ความรู้มาก็เอามาลองใช้ดูค่ะ
ทำยังไงบ้างคะพี่อ้อยก่อนหน้านั้นคือขั้นตอนแรก
ก็ขูดขูดก่อนค่ะ
ขูดบริเวณหน้าตรงเปลือกนะคะใช่ค่ะ
ตรงที่เป็นแผลใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ใช้แปรงอะค่ะจุ่มกับ KT1 แล้วก็ทาเลยค่ะ
ผสมไหมคะตัว KT1
ไม่ผสมค่ะ
ก็คือเอาแบบเพียวๆเลยแล้วเราก็ใช้แปรง
เพียวๆเลยค่ะ ทาลงค่ะครั้งแรกก็เห็นความต่างแล้วว่ามันแห้งค่ะ
ทาที่แผล ก็คือทาไปแค่ครั้งเดียวก็
ใช่ ใช่ เห็นความต่างว่ามัน
แผลจะแห้งลงนะคะนะตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
KT1 ก็จะช่วยในของการแผลใช้ไปต่อเนื่องก็จะช่วยทำให้รัดเปลือกได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นไหนที่มีปัญหาเขาเรียกว่ามีแผลตามต้นเกิดจากรากเน่าโคนเน่าแบบนี้เนาะดอกออกเต็มกิ่งเลยนะคะ
ใช่
เต็มราวเลยนะแล้วก็ออกเสมอกันทั้งต้นเลยนะคะ อันนี้ยืนยันจากเจ้าของแปลงว่า ไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้ทำค่ะดูจากการออกดอกได้ค่ะไม่ได้ทีเดียวพร้อมกันหมดแต่ใกล้เคียงกันค่ะ
ไม่ได้ทำเลย แต่ความสมบูรณ์ของดอกก็คือดอกยาวขั้วอวบนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ คนเหนียวไม่มีดอกร่วงเลย ในเรื่องของการจัดการให้อาหารทางดินแล้วก็พี่อ้อยให้น้ำ อย่างดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้วันนี้เราเดินชมรอบสวนของพี่อ้อยเลยนะคะ ทั้งแปลงเลยนะ
ใช่แล้ว
กี่ไร่คะพี่อ้อย เป็นเนื้อที่ประมาณกี่ไร่คะ
โอ้ก็ <laughs> น่าจะสัก40ไร่มั้งคะ
ถ้ารวมทั้งหมดอะประมาณ 40 ไร่นะคะ แต่ว่าเราคงเดินไม่ถึง
ใช่
40 ไร่นะคะทุกคน
ใช่แล้ว
อ๋อเขาช่างภาพให้มาทางนี้ก่อนค่ะ เอาหนูคนเดียวเหรอ
เอาเลยค่ะ
อ่ะมาดูต้นนี้บ้างนะคะ เหมือนกันทุกต้นจริงๆค่ะ ความสมบูรณ์ในการออกดอก ทุเรียนที่ใช้ปุ๋ยค้างคาวทองนะคะ มาแปลงนี้ก็3 ปีนะคะ ทุเรียน 6 ปีใช้ได้ 3 ปีละ แล้วก็ปีนี้ใช้ตัว KT2 ช่วยในการกระตุ้นการออกดอกด้วยไม่ได้ทำสารนะคะ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ จากนี้เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะมาทำในเรื่องของการแต่งดอกนะคะ แต่งดอก ใส่ปุ๋ยต้นละประมาณ 3 กิโลนะคะ แบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เกินเดือนละไม่เกินเดือนนะคะทุกๆ
ไม่เป็น จะเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลย
30 วัน ออกเป็นรุ่นเดียวกันหมดนะคะ ทั้งแปลงเนาะอาจจะห่างกันไม่มากนะคะ แต่การจัดการค่อนข้างง่ายเลยแบบนี้
ใช่
ขนาดไม่ได้ทำสารก็ออกรุ่นเดียวกันหมดนะคะ ออกพร้อมเพรียงกัน ปกติไม่เคยได้ทำสารเลยเหรอคะพี่อ้อย ตั้งแต่แบบ
ไม่ไม่เคย
ติดลูกมาค่ะ
แปลงนี้ทั้งหมดไม่เคยใช้สารเลยค่ะ
ไม่ ไม่เคยทำสารเลย
ใช้วิธีธรรมชาติแต่ว่าก็เหมือนปีที่แล้วอะค่ะมันไม่ได้ออกแบบแน่นขนาดนี้เนาะ
อืม
ค่ะด้วยเหตุที่คือเราไม่แต่งดอกเพราะว่าเดี๋ยวเราไปแต่งทีเดียวตอนขึ้นลูกเลยค่ะใช่มันไม่ต้องเปลืองแรงงานหลายรอบค่ะ
อ่าค่ะ แล้วอย่างนี้น้องหยกขอสอบถามเป็นความรู้ค่ะอย่างเขาเรียกกระเปาะไหมคะกระเปาะของดอก
ปอกปอกค่ะ
ที่ร่วงลงมาตรงพื้นดินเนี่ยค่ะ เราจำเป็นจะต้องกวาดออกไหมคะ หรือว่าปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้
สำหรับพี่ก็คือพี่ไม่เคยกวาดเลยพี่ปล่อยให้มันลงมาแล้วก็เป็นปุ๋ยเพราะด้วยความที่ดอกเขาไม่ได้มีเชื้อโรคหรืออะไรอะเนาะ
อืม ค่ะ
ก็เลยปล่อยให้เขาเป็นปุ๋ยบำรุงไปเลยค่ะใช่
อืมอันนี้ก็คือสามารถปล่อยได้เลยนะคะ
ก็อันนี้แล้วแต่แต่ละสวนอาจจะไม่เหมือนกันบางสวนเขาอาจจะกวาดแต่ว่าอย่างที่สวนก็คือปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ
อืม อืม สำหรับส่วนนี้ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะให้เป็นปุ๋ยต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ทำแบบนี้มาทุกๆปี
ไม่มีปัญหานะคะเนาะ
<laughs> ไม่มีค่ะ ดอกมันยุบหมดแล้วว่าชวบ นี่อันนี้ต้นนี้ก็แน่นจ้า
สังเกตดูใบนะคะ เดี๋ยวดูใบตรงนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:30นะคะ แดดกำลังดีเลยนะ เนี่ยใบคือใบเงานะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกระทบกับแดด แล้วใบ เสมอกันมาก เดี๋ยวเข้าไปดูในต้นนะคะ แวะคือเดินชมทุกต้น ก็จะเห็นการออกดอกแบบนี้ทุกต้นได้เลย ไม่ใช่แค่ต้นใดต้นหนึ่ง ถ้ามองภาพรวมแล้วพี่อ้อยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ในการติดดอกคะตอนนี้
จริงๆก็ ถ้าเผื่อดอกหลุดดอกอะไรเนาะให้สัก90ละกัน
ค่ะ 90% นะคะ ปีนี้ในการออกดอก
ค่ะ
ถือว่าเป็นที่พึงพอใจนะคะ
ค่อนข้างจะพึงพอใจเพราะว่า
<laughs>
เหมือนเราแอบไปดูสวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะปีเนี้ย
ค่ะ
คนอื่นเขาก็ดอกไม่ได้แน่นขนาดนี้
อ๋อ ก็คือบริเวณใกล้เคียงนะคะ
<laughs> มีแอบไปดู มีแอบไปดูบ้างแต่ก็มีบางส่วนที่เขาดอกแน่นแต่เขาเหมือนเขามีแรงงานเยอะพอเขาก็มีการจัดการแต่งดอกไว้เป็นช่อๆก็มีค่ะ
แต่อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาจัดการนะคะ มาจัดการแต่งดอก
ก็คือเดี๋ยวรอหลังจากดอกบานหมดอะค่ะเราจะทำการเหมือนพลิกลูกแล้วเราก็ค่อยมาเลือกแต่ง ไว้ค่ะ
ค่ะ
ประหยัดและการทำงาน ใช่
นี่นะคะ อันนี้ก็ ทยอยบานเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ไป โอเค ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่อ้อยก็ได้พาเดินชมทั้งแปลงเลยนะคะ ทั้งทุเรียนเล็ก 3 ปีเนาะ แล้วก็ทุเรียนอายุ 6 ปีนะคะ ที่อยู่ในช่วงของการติดดอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบ วันนี้นะคะ ให้พี่อ้อยช่วยฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่ สำหรับคนที่ยังไม่กล้าทดลองเปิดใจ หรือว่าสนใจที่จะใช้ปุ๋ยค้างคาวทอง อยากให้ฝากความประทับใจแล้วก็ฝากถึงคนที่ดูอยู่ค่ะ
จริงๆก็ อยากให้ลองใช้ดูนะคะ633คุณลองใช้ครั้งแรกคุณก็จะเห็นความต่างค่ะ ค่ะ
ยืนยันนะคะ
ยืนยันค่ะเพราะว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกจนใช้มาถึงปัจจุบันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือใช้มาเองนะคะ แล้วก็เห็นผลเอง
ใช้เอง ใส่เองในบางครั้งค่ะ <laughs>
<laughs> ให้คนงานใส่ให้
ใช่ค่ะเพราะว่าคือถ้าคนงานน้อยก็ใส่เองด้วยค่ะ
นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็คือยืนยันจากเจ้าของแปลงเลย เราจะต้องมาติดตามกันต่อว่าการติดลูกนะคะ การขยายผลของทุเรียนไปจนถึงช่วงการตัดทุเรียนเนี่ย จะเป็นยังไงได้ผลผลิตดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของสวนนะคะ ที่ให้โอกาสค้างคาวทองได้มาเยี่ยมชมสวนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาติดตามกันต่อนะคะ ว่าสวนนี้จะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ